เวิ้งนาครเกษม แต่เดิมพื้นที่เวิ้งนาครเกษมได้รับพระราชทานในสมัยรัชกาลที่ 5 ให้เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนสินค้า แหล่งทำมาหากินของชาวไทย มอญ และจีนอพยพ พื้นที่แห่งนี้จึงมีความผูกพันกับคนในชุมชนมาตั้งแต่สมัยของบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นที่คุ้นเคยของนักซื้อขายและแลกเปลี่ยนของเก่า มีสินค้ามากมายหลายอย่าง อาทิเช่น เครื่องมือการเกษตรและอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ต่อมาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ดนตรีตะวันตกได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น เวิ้งนาครเกษมจึงเป็นแหล่งนำเข้าเครื่องดนตรีจากตะวันตกทุกประเภท นอกจากนี้ยังมีเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีพื้นเมืองให้เลือกหากันอย่างมากมายตามความต้องการ เกิดแหล่งการค้าของเก่า หนังสือเก่า เครื่องทองเหลือง รวมทั้งร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ ทำให้ผู้คนในชุมชนแห่งนี้ มีความผูกพันกับเวิ้งนาครเกษมเป็นอย่างมาก หากเราย้อนไปในความทรงจำวัยเด็กของนักดนตรีหลายๆคน พวกเขาเหล่านั้นสามารถมาเดินหาซื้อเครื่องดนตรีในราคาที่สามารถจับต้องได้ เพื่อเป็นแหล่งฝึกเล่นจนชำนาญ และได้เกิดศิลปินในประเทศหลายต่อหลายคน ที่ได้สร้างความสุข ผ่านเสียงเพลงให้คนไทยเป็นร้อยกว่าปีมาแล้ว และเป็นที่น่าเศร้า เมื่อได้รู้ว่าพื้นที่แห่งนี้กำลังจะถูกปิดตัวลงด้วยอำนาจของผลประโยชน์อะไรบางอย่าง แต่ถึงอย่างไรในฐานะของนักดนตรีที่ผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ เวิ้งนาครเกษม จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป
There are places I remember all my life. Though some have changed, some forever, not for better. Some have gone and some remain. All these places have their moments with lovers and friends. I still can recall. Some are dead and some are living. In my life, I love them all. But of all these friends and lovers, there is no one compare with you. And this memory lose their meaning when I think of love and something new. Though I know I never lose affection for people and things that were before. I know I often stop and think about them. In my life, I love you more.
In my life, I love you more.